สวัสดีครับทุกคนผมฮาร์ดวันนี้ผมจะมา อุ้ยวันนี้ผมจะมาพูดถึง 5 ข้อดีของผลพระกันนะครับว่าเป็นยังไงผมบอกเลยนะครับทุกคนผลพระเป็นผลที่เกรียนมากครับทุกคนเอาจริงๆผลพระมันก็มีข้อเสียเหมือนกันนั่นแหละแต่นี่จะมาพูดถึงข้อดีก่อนเดี๋ยวผมจะมาพูดถึง 5 ข้อดีของผลพระกันนะครับว่าทำไมมันถึงดีขนาดนี้มันถึงโกงขนาดนี้ไปดูกันเลย ข้อ 1ข้อที่1นะครับทุกคนผลพระเป็นผลที่โคตรอึดเลยนะครับทุกคนดูนะระหว่างตอนผมแปลงร่างเป็นพระกับไม่แปลงร่างมันต่างกันยังไงนี่คือตอนผมยังไม่แปลงร่างนะครับดู นี่ทุกคนครับศัตรูมันโจมตีผม 1,000 กว่าๆเลยนะครับทุกคน damage ที่ศัตรูโจมตีผม 1,000 กว่าๆเลยโอ้โห 1,000 1,029 และนี่คือตอนแปลงร่างเป็นพระนะครับ ย่าแล้วคุณดูนะเวลาศัตรูโจมตีอ่ะ นี่ดู damage ดิ damage จาก 1,000 เหลือ 430 เองอุ้ยทุกคนดูดิ damage มันเบาลงเยอะเลยอ่ะนี่ครับทุกคนนี่แหละความอึดของผลพระ damage ในการโจมตีของศัตรูมันเบาลงเยอะเลยอ่ะแต่พอเราไม่แปลงร่างนี่คือแรงอ่ะแต่พอเราเป็นคนปกตินี่คือ damage โคตรแรงแต่พอเราแปลงร่างเป็นพระนี่คือ damage เบามากเลย
ข้อ 2
2ผลพระเป็นผลที่โจมตีได้โคตรกว้างเลยนะครับทุกคนดูนะ นี่ดูนะ นี่เห็นป่ะเห็นป่ะ <laughs> โจมตีโคตรกว้างอ่ะดูดิเอาใหม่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 นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ดูนะดูนะผมอยู่ตรงนี้นะแล้วผมโจมตีใส่ นี่เห็นป่ะ โจมตีโคตรกว้างอ่ะทุกคนนี่ดูดิมันโจมตีกว้างและไกลมากเลยทุกคนครับโจมตีกว้างมากเลยอ่ะและอีกอย่างนะครับทุกคนสามารถโจมตีโดนศัตรูทุกตัวเลยนะที่อยู่ในอาณาเขตของเราอ่ะที่อยู่ในวงกลมตรงนี้วงกลมสีเหลืองเราอ่ะศัตรูตัวไหนที่อยู่ในวงกลมอาณาเขตสีเหลืองเราเนี่ยมันจะโดนโจมตีนะครับทุกคนอันนี้แค่เดาเฉยๆนะอันนี้ผมไม่รู้นะว่าผมคิดไปเองคนเดียวหรือเปล่าแต่ว่ามันเป็นไปตามนี้อ่ะดูดิอ่ะ เนี่ยมันโดนอ่ะ เฮ้ยโหทุกคนมันโจมตีกว้างมากเลยอ่ะนี่ครับทุกคนเป็นผลที่โกงมากนะในการโจมตี PVP พวกเนี้ยผลพระเป็นผลที่โกงมากนะในการโจมตีวงเป็นวงกว้างอ่ะผมบอกเลยนะครับทุกคนใครเป็นสาย PVP อ่ะผลพระเป็นผลที่แบบ <laughs> สุดยอดอุ้ยโจมตีกว้างเกินถ้าผมพูดอวยไปหน่อยต้องขอโทษเลยนะ <laughs> ดูโอ้โหโจมตีกว้างจัดๆเลยดูดิกว้างเกินโจมตีกว้างเกินโอ้
ข้อ 3
ข้อที่3ผลพระเป็นผลที่สามารถโจมตีได้หลายรูปแบบคือไอ้คำว่าหลายรูปแบบนี่คือสามารถหยิบใช้อาวุธผลพระเป็นผลที่สามารถใช้อาวุธได้หลายรูปแบบในการโจมตีเลยนะครับทุกคนซึ่งเราสามารถใช้อาวุธใช้หมัดใช้ปืนใช้ดาบในการโจมตีได้หมดเลยนะครับทุกคนปืนดาบอะไรนู่นนั่นนี่สามารถโจมตีได้หมดเลยผลก็ใช้ได้โอ้โหคือมันครบเครื่องหมดทุกอย่างเลยผลพระมันก็แบบมันก็ลมแบบว่าเหมือนเราเป็นคนเฉยๆแต่แค่เราตัวใหญ่ขึ้นมาเฉยๆอะประมาณเนี้ยเหมือนเราเป็นคนอะแล้วเราตัวใหญ่อะทุกคนดูดิเราสามารถใช้หมัดโจมตีใส่ศัตรูได้ใช้ skill ก็ได้ ดูใช้ดาบก็ได้เนี่ยใช้ดาบโจมตีก็ได้ใช้ skill ดาบก็ได้ดูดิมันสามารถโจมตีมันสามารถใช้อาวุธโจมตีได้หลายแบบเลยอะเนี่ยอะใช้ปืนก็ได้
ปิ้ว
เนี่ยใช้ปืนก็ได้
ปิ้ว
เนี่ยดูดิ
อ้าว
มันผลพระเป็นผลที่ไม่มีข้อจำกัดเลยนะครับทุกคนในการโจมตี สามารถหยิบใช้อาวุธได้หลายอย่างเลยในการโจมตี มันก็คือคนปกตินั่นแหละแต่แค่ตัวใหญ่ขึ้นมาเฉยๆอะโอ้โห เป็นผลที่แบบสุดยอดสุดยอด และอีกอย่างนะครับทุกคน คลิปนี้จะเป็นคลิปที่เราจะอวยผลพระหน่อยนะ <laughs> อวยผลใช้ปืนก็ได้ ใช้ดาบก็ได้ ใช้นั่นนี่ก็ได้ โอ้โห skill ปุ๊บ และอีกอย่างนะครับทุกคน ถ้าหากใช้ผลพระกับดาบโยรู้เนี่ย มันจะกลายเป็นอะไรที่โคตรเกรียนเลย <laughs> นี่แหละครับทุกคน ความเทพของผลพระ ข้อ 4 4 นะครับทุกคน 4 ผลพระสามารถเดินบนน้ำได้นะครับทุกคน ดูนะ นี่ อ๋อทุกคนครับ ผมเป็นเผ่าปลาด้วยประเด็นแต่เอาจริงๆนะครับทุกคน ต่อให้เราเป็นเผ่าไหนที่ไม่ใช่เผ่าปลา ก็สามารถเดินบนน้ำได้นะครับทุกคน แต่ว่าต้องเป็นพระในเวอร์ชั่นตัวใหญ่นะครับทุกคน ถ้าเป็นพระในเวอร์ชั่นตัวเล็กหรือว่าเป็นคนปกติเนี่ยลงน้ำเนี่ยยังไงยังไงก็ตาย แต่ถ้าเป็นเผ่าปลาหรือว่าเป็นพระตัวใหญ่ๆอ่ะสามารถเดินบนน้ำได้นะครับทุกคน ขอย้ำนะ ต้องเป็นพระตัวใหญ่ไม่ก็เผ่าปลาถึงจะสามารถเดินบนน้ำได้ เนี่ยพระเนี่ย แต่ถ้าเราเดินบนน้ำใช่ไหมครับทุกคน แล้วเราเจอผลโมจิหรือผลปีศาจที่สามารถแบบว่าสามารถจับเรากดน้ำได้น่ะ หรือศัตรูมี skill จับกดน้ำอ่ะเราก็สามารถเสียเลือดได้นะครับทุกคนจากการโดนน้ำแต่ถ้าหากเรามีเผ่าปลาติดตัวด้วยน่ะก็จะตัดข้อจำกัดนี้ออกไปนะครับทุกคนก็แบบว่าโอ้โห สามารถทำได้ทุกอย่างเลย เห็นไหม <laughs> สามารถเดินบนน้ำได้ นี่แหละข้อดีของผลพระ ขอย้ำนะว่าตัวใหญ่ ถ้าเป็นตัวเล็กนี่คือไม่ได้นะครับทุกคนต้องเป็นพระใหญ่ ข้อ 5 ข้อที่ 5 นะครับทุกคน ผลพระเป็นผลที่ฟาร์มดีมากครับทุกคน ผมบอกเลยนะครับทุกคน ใครคนไหนเป็นผู้เริ่มเล่น Blox Fruits หรือคนที่แบบว่าจากเวล1เป็นผู้เริ่มเล่นใหม่ๆอ่ะ จะปั๊มจากเวล1ไปถึงเวล500 หรือ 1,000 อ่ะ ผมบอกเลยนะครับทุกคน ใช้ผลพระฟาร์มเป็นอะไรที่โคตรดีเลย ผลพระเป็นผลที่สามารถฟาร์มดีมากครับทุกคน แค่เราเดินแบบว่าเดินไปตีศัตรูแล้วฮะเนี่ยครับทุกคนแค่เราเดินไปรับ quest ใช่ไหมครับแล้วก็ตีศัตรูให้มันมารวมตัวกันอะแล้วเราก็ทำการตีมันเลยอะอุ้ยอุ้ย skill นี่นี่นี่เห็นไหมผลพระเป็นผลที่ฟาร์มดีมากครับทุกคนเนี่ยดูดิไม่ต้องอะไรมากครับทุกคนกินผลปีศาจใช่ไหมครับทุกคนกินผลพระเข้าไปแล้วก็ up แค่พลังโจมตีหมัด แล้วก็พลังโจมตีดาบพวกเนี้ยไม่ต้อง up ไอผลนะ up แค่โจมตีหมัดกับดาบอะโจมตีดาบแล้วก็หมัดแล้วก็เลือดอะแค่นี้ก็พอละแล้วถ้าเรายิ่งมีเลือดเยอะเนี่ยยิ่งโกงไปใหญ่เลยนะครับทุกคนในการฟาร์มอะผลพระเป็นผลที่ฟาร์มดีมากครับทุกคนดีโคตรๆเลยแหละ <laughs> โนนหนึ่งแห่งการฟาร์มเลยผมยกให้เลย ขอโทษที่อวยนะ แต่มันอยากอวยอะ <laughs> อวยอะ เนี่ยทุกคนทุกคนดูดิมันฟาร์มดีมากอะผลพระเราไม่จำเป็นต้องเดินใกล้ๆศัตรูก็ได้นะเราก็โจมตีโดนแล้วอะเนี่ยรักษาระยะห่างไว้แล้วก็โจมตีใส่อะเนี่ย โอ้โหฟาร์มดีมากอะนี่แหละครับทุกคนตอนผมฟาร์มแรกๆอะผมก็ใช้ผลพระฟาร์มนี่แหละคือมันฟาร์มดีมากเลยอะปั๊มเวลจากเวล1,000ไปถึงเวล2,000หรือเวลตันอะสบายเลยนะครับทุกคนสบายมากเลย โอเคครับทุกคน 5 ข้อดีของผลพระก็มีเพียงแค่นี้นะครับทุกคน เอาจริงๆมันก็มีเยอะกว่านี้แหละแต่มันคิดได้แค่นี้ใครคนไหนที่คิดว่าผลพระมันมีข้อดีอะไรมากกว่านี้สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ และส่วนข้อเสียเนี่ยมันก็มีแหละเอาจริงๆมันก็มีเยอะมากเลยแหละข้อเสียของผลพระแต่ยังไม่พูดเนาะใครคนไหนที่รู้ว่าผลพระมีข้อดีและข้อเสียอะไรบ้าง สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะและถ้าผมพูดผิดพลาดอะไรตรงไหนหรือทุกคนดูแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยพอใจหรือไม่ชอบต้องขอโทษด้วยนะครับทุกคนคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะโอเคครับทุกคนใครคนไหนกำลังหาผลดีๆใช้ก็ผลนี้แหละผลพระนี่แหละคือผลที่ดีที่สุดแล้วในการฟาร์มผมแนะนำเลยใช้ฟาร์มใช้ PVP ใช้ทำนู่นนั่นนี่คือดีหมดทุกอย่างเลยผลพระข้อเสียก็มีแหละแต่ถ้าใครคนไหนรู้ว่าผลพระมีข้อเสียอะไรเยอะบ้างก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยขอโทษที่ไม่ได้เอามาพูดเนาะมันมีเยอะมากเลยแหละโอเคครับทุกคนบ๊ายบาย ฮุบพุ่ง ยา ปิ้ว ตืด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 เอาจริงๆไอคลิปที่เพิ่มมาเนี่ยไม่ต้องแปลกใจหรอกก็แค่อยากเพิ่มมาเฉยๆอะใครคนไหนที่อยากข้ามก็ข้ามไปเลยนะครับมันไม่มีอะไรมากหรอกไอ้นะ <laughs> เอาจริงๆผมก็จะมาบอกว่าช่วงนี้ที่ผมไม่ค่อยอัพคลิปอะไม่ต้องแปลกใจอะไรนะเพราะว่าโรงเรียนเปิดเทอมแล้วก็เลยไม่ค่อยได้อัพคลิปคือพยายามจะอัพแหละแต่ก็อาจจะมีคลิปลงน้อยลงแต่ต้องขอโทษด้วยที่ลงคลิปช้าขอโทษด้วยนะครับโรงเรียนเปิดเทอมแล้วนะก็เลยลงคลิปช้าไปหน่อยมันไม่เรียกว่าน้อยมันมากเลยแหละแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับขอบคุณทุกคนแล้วก็แฟนคลับทุกคนด้วยที่มาติดตามผม จนตอนนี้ก็13,000 กว่าผู้ติด 13,000 กว่าผู้ติดตามแล้วเนาะคือแบบว่าไม่คิดเลยว่ามันจะมาถึงได้ขนาดนี้แล้วก็ขอบคุณทุกคนจริงครับผมที่มาติดตามมาเป็นกำลังใจให้ผม
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆเอ๊